นั้น เราก่อตั้งมาเข้าปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะครับก็คือเป็นสโมสรที่หก ของสโมสรไลออนในประเทศไทย นะครับเป็นสโมสรที่ที่หกในประเทศไทยนะครับ เรามีผู้ว่าและอดีตผู้ว่าทั้งหมด นะครับ ประกอบด้วยเก้าท่านนะครับ เพื่อลำดับชื่อนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อท่านผู้ว่าเหล่านี้บางท่านมีชีวิตอยู่บางท่านจากเราไปแล้วนะครับ ท่านแรกครับท่านแล้วชัยวัฒน์มหาธนาพานิชนะครับ ขณะนี้เราดูแลท่านอย่างไข่ในหิน
อยู่ครับ อยู่ครับ
เพราะว่าท่าน เป็นนายกท่านท่านท่านเป็นสมาชิกที่มีอายุอันดับสองรองจากท่านละอนนท์ นะครับท่านตอนนี้ท่านแปดสิบสี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็บอกยังสู้นะครับสังเกตดูนะครับการประชุมแต่ละครั้งท่านจะไม่เคยขาดการประชุมถ้าไม่จำเป็นจริงๆนอกจากท่านไปประชุมในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของไลออนของสโมสรซึ่งท่านนัดรับปากไปแล้วเพราะฉะนั้นสโมสรเราก็ได้ฉายาท่านว่า Born to be Lion ก็คือเกิดมาเพื่อเป็นไลออนนะครับ ท่านต่อมาท่านไลออนเอกล้อทองนะครับท่านเคยเป็นสมาชิกอยู่ที่สโมสรสมุทรสงคราม แต่ตอนนี้ท่านจากเราไปแล้วนะครับท่านต่อมาคือไลออนพลตำรวจโทเฉลิมโรจนบัณฑิตอดีตผู้บัญชาการอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนะครับ ท่านก็จากเราไปแล้วแล้วก็มีท่านหนึ่งก็คือไลออนปัญจกาญจโนสถท่านก็จากเราไปแล้วนะครับนี่เป็นอดีตผู้ว่านะครับ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งก็คือไลออนวันชัยบูรกุลไลออนร้อยโทวันชัยบูรกุลซึ่งท่านก็จากเราไปแล้วนะครับ มีไลออนนนท์บุรณทบซึ่งท่านยังมีชีวิตอยู่กับเรานะครับ แล้วก็ท่านผู้นี้เราก็รักท่านเหมือนไข่ในหินเหมือนกันดูแลอย่างดีเพราะท่านอายุมากกว่าไลออนชัยวัฒน์ประมาณหนึ่งปีสองปี นะครับแล้วคนที่ดูแลเป็นพิเศษมากกว่าสโมสรเราก็คือคนที่ชื่ออะไรด็อกเตอร์เพลิดเพลินทำนองนี้นะครับจำชื่อไม่ค่อยชัดเจน คนที่ดูแลพี่นนท์เป็นพิเศษเลยนะครับ ขออภัยนะครับที่พาดพิงนะครับเอ่ยชื่อพาดพิง ท่านต่อมานะครับก็คือท่านไลออนนิรันดร์พิรมราภา ซึ่งท่านก็เป็นอดีตผู้ว่าสังกัดสโมสรเราเหมือนกันและและอำนวยนะครับท่านอยู่ สนามอยู่อยู่อยู่ตอนนี้อยู่ที่สโมสรตลาดเขตนะครับ แล้วก็ท่านไลออนศรีอามขาวเทียมสังซึ่งท่านก็จากเราไปแล้วนะครับนี่เป็นรายชื่ออดีตผู้ว่านะครับและในอดีตผู้ว่าทั้งหมดนั้นมีห้าท่านซึ่งเป็นประธานสภา นะครับประกอบด้วยไลออนชวัฒน์มหาธนาพานิชไลออนเอกล้อทองไลออนเฉลิมไลออนพลตำรวจโทเฉลิมโรจนบัณฑิตและไลออนปัญจกาญจโนสถซึ่งทั้งหมดที่ที่เอ่ยนามนั้นเป็นอดีตประธานสภาของสโมสรและนครหลวงกรุงเทพครับ ในส่วนของการการทำกิจกรรมของสโมสรเหล่านั้น เราทำตามกฎเกณฑ์ของไลออนสากลอย่างเคร่งครัด เดือนหนึ่งเรามีการประชุมสองครั้ง ก็คือประชุมประจำเดือนซึ่งเป็นทุกอังคารแรกเราจะประชุมที่โรงแรมจัสมินที่นี่ และเราจะมีการประชุมกรรมการในวันอังคารที่สามของเดือน ซึ่งตั้งแต่เปิดมาเราเราตั้งสโมสรมาห้าสิบสี่ปีนะครับเราก็ประชุมแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ เดือนละสองครั้งนะครับแล้วก็เป็นที่น่าน่ายินดีว่าในการประชุมคณะกรรมการซึ่งเป็นอังคารที่สามของเดือน เราก็ยังมีการมาประชุมหนาแน่นบางครั้งที่สิบกว่าคนสิบห้าคนสิบหกคนนะครับ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสโมสรเราคือว่า ในการประชุมประจำเดือนโดยส่วนใหญ่ เราจะมีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆมาเล่าให้เราฟัง ว่า มีอะไรที่เป็นที่น่าสนใจแม้ทั้งนักการเมืองนะครับและสโมสรเรานครหลวงกรุงเทพเคยมีอดีตนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมสโมสรเราอย่างเป็นทางการหลายท่านเอ่ยชื่อท่านเลยก็ได้นะครับท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านเคยมานะครับและท่านรองประธานสภาหลายท่านรวมถึงรัฐมนตรีหลายกระทรวงก็เคยมาเป็นวิทยากรให้กับเรา และที่ที่ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าในปีที่ท่านไลออนวันชัยบรกุล ท่านยังทำงานยังยังเป็นเจ้าของโรงแรมมโนรานั้น ในปีนี้ในปีหนึ่งนะครับมีอยู่ปีหนึ่งซึ่งนางสาวนางงามจักรวาล นางสาวซีเวฮิชคอกนะครับ ได้มาเยี่ยมสโมสรของเรานะครับเป็นแขกของสโมสรนางงามจักรวาลนะครับ แล้วก็จากการ รวบรวมกิจกรรมต่างๆในรอบห้าสิบปีที่ผ่านไปนะครับคือเราเคยจัดงานห้าสิบบวกหนึ่งปีเมื่อสามปีแล้ว พบว่า เราสามารถทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศล รวบรวมเป็นเงินรายได้ประมาณสิบล้านบาท ในช่วงที่เราตั้งสโมสรมานะครับเราทำกิจกรรมต่างๆเราลองประเมินแล้วรวบรวมเงินแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นสโมสรเรานี่เอกลักษณ์ของเราอีกอย่างนึงก็คือว่า เราทุกคนนี่นะครับ หลายคนในที่นี้อาจตกใจว่า มีบางท่านเป็นสมาชิกสโมสร ห้าสิบสี่ปีท่านรองชัยวัฒน์กับและอนนท์ อย่าง ผมกับและอนณรงค์เราเป็นสมาชิกมาผมเป็นสามสิบหกปี ท่านรองณรงค์สามสิบเจ็ดปี และอนและอนเบิ้มแล้วก็และอน สันเหล็กนะครับก็สามสิบห้าปี นะครับแล้วก็ไลออน ไลออนเบิ้มนี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ ธีรทัศน์นี่นะครับเรียกเธอเบิ้มเบิ้มนี่ก็ประมาณสามสิบห้าปี เรามีสมาชิกสโมสรที่ เป็นสมาชิกยาวนานกว่าสามสิบปี หลายคนนะครับที่เรายังยึดกันแน่นแล้วก็เวลาที่เราประชุมแต่ละครั้งนั้นเราก็มักจะมาประชุมกันอย่างสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็เป็นเสาหลักของสโมสรเราโดยเฉพาะยิ่งไลออนณรงค์จุนเจือสุภเลิกท่านผู้นี้นะครับเป็นเสาหลัก ของสโมสรไม่ใช่หัวหลักหัวตอนะเป็นเสาหลักของสโมสร <laughs> ท่านให้กำลังใจในการทำให้พวกเรามีกำลังใจในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆเป็นคนริเริ่มในการทำกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่นะครับเป็นคนที่ทำให้เราสามารถมีกำลังใจในการทำกิจกรรมเรียนตรงๆครับเมื่อหลายปีก่อนเราเคยคิดว่าเราจะ ไม่ทำกิจกรรมไลออนแล้วเพราะว่าเรารู้สึกเราตอนนั้นก็ห่อเหี่ยวกันหลายคนนะครับแต่ปรากฏว่าไลออนณรงค์สามารถทำบรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็ฟื้นฟูสโมสรนะครับก็เป็นบุคคลที่ ได้รางวัลจากสโมสรในฐานะผู้นำที่มีความกิจกรรมเสียสละให้กับสโมสรโดยตลอดนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือท่านไลออนธีรทัศน์ภูลเกษมและคือไลออนเบิ้มของเราเนี่ยครับ ท่านเป็นประธานฝ่ายหาทุนของสโมสรเชื่อไหมครับเราเราตั้งเราตั้งแต่ท่านเป็นประธานฝ่ายหาทุนมา ไม่เคยไป ทำทำเรื่องกิจกรรมขอรับเงินบริจาคจากสโมสรใดๆท่านสามารถหาเงินใส่สโมสรอย่างต่ำก็เดือนละปีนึงประมาณแสนหนึ่งบางปีท่านขยันหน่อยก็ให้สามแสนสี่แสนก็แล้วแต่ท่านจะขยันไม่ขยันก็เลยอยากให้ท่านขยันทุกปีนะครับเพื่อที่ท่านจะได้จ่ายเงินเยอะหน่อย
มีเป็นล้านแล้วพี่
เป็นล้านก็มี
สบาย ล้านกว่าเนี่ยตอนนี้
ครับ และสโมสรเราก็แปลกอีกเป็นสโมสรที่มีชาวต่างชาติเป็นสมาชิกสโมสรอีก แล้วแมทธิวนี่ก็เป็นเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรนะครับเวลาที่เราจัดกิจกรรมต่างจังหวัดเราก็จะให้ไลออนแมทธิวพูดภาษาอังกฤษกับเด็กๆเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่โอ้ฝรั่งพูดไทยได้ my God นะ แล้วก็เป็นฝรั่งที่ มีภรรยาเป็นคนไทยอีก และภรรยาก็มาประชุมกับเราทุกๆเดือนอีกมาอันนี้ดรเชียยานิธินะครับห้ามบอกว่าเป็นใครนะครับ ภรรยาสวยเออใช่ใช่ลืมบอกไปขอประทานโทษนะครับ แล้วเราก็จะมีคู่สร้างคู่สมนะครับมาประชุมสโมสรเราอย่างเสมอแล้วเรือนแก้วนะครับเรือนทิพย์นะครับเรือน <laughs> มีมีหลายเรือนนะฮะมีทั้งเรือนแก้วเรือนทิพย์นะครับนี่เรือนทิพย์นะครับก็มากับคู่ชีวิตนะครับมากันทุกครั้งนะสามีภรรยาคู่นี้มาประชุมกับเราตลอดและมีไลออนคนหนึ่งซึ่ง ทำกิจกรรมให้กับสโมสรอย่างจริงจังระยะสิบปีหลังก็ไลออนณัฐพันธ์อัมภัย นะครับแล้วมีอีกหลายคนครับเยอะแยะหมดจำไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าสโมสรเราเนี่ยครับอยู่เป็นเสาหลักของ สังคมก็เพราะว่าเรามีกิจกรรมทำต่อเนื่องและเราเสียสละเพื่อ สังคมและเราเชื่อสิ่งที่เราถ้ามองดูหัวสิงโตนะครับ หลายท่านจะไม่ทราบหัวสิงโตมองไปทางซ้ายเพราะอะไรมองทางขวาเพราะอะไรนี่เรื่องจริงในสากลหลักการสากลนะครับการมองไปทางซ้ายก็คือมองอดีต ที่ผ่านมาด้วยความปลาบปลื้มมองอนาคตด้วยความมั่นคงที่จะเราไปจะไปต่อในด้านเกี่ยวกับ การเป็นไลออนไม่ใช่ไปต่อเพื่อเป็นรัฐบาลนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ไลออนเป็นงั้นจริงๆนะครับไปเปิดดูนะครับหรือไม่ถามพี่ชัยวัฒน์ก็ได้ว่าทำไมไลออนสิงโตทำไมมีซ้ายมีขวานะครับซ้ายมองอดีตที่ผ่านมาด้วยความ ภาคภูมิใจขวาก็คือมองไปอนาคตด้วยความมั่นใจว่าเราจะไปทำกิจกรรมสิ่งที่ดีงามก็สั้นๆนะครับท่าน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 ผู้ว่าครับที่รายงานท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ